When I've had enough of your beauty. Doobie-doo-bo-um-bo-we-da-dum, be-dum-ba-dum, doobie-doo-bo-um-ba-dum, ben-doo-dum, doobie-doo-bo-um-bo-we-da-dum, be-dum-ba-dum, doobie-doo-bo-um-ba-dum, ba-dum-bum. I haven't got.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมกับน้องนิชาพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสำนักงานขายของโครงการคอนโดมิเนียมใหม่บนทำเลใจกลางรัชโยธิน กับโครงการชาโตอินทาวน์รัชโยธินจาก ซี เอ็ม ซี Group ครับ
โครงการนี้นะคะ โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบ Modern British Style ค่ะ สุดคลาสสิก ดูหรูหรา พร้อมผสมผสานความร่วมสมัยได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ
ที่ตั้งโครงการจะตั้งอยู่บนเส้นพหลโยธิน สามสิบสอง หรือเส้นเสนานิคมนั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาในเส้นนี้เนี่ยเลี้ยวขวาเข้าซอยเสนานิคม สิบสอง ตรงมานิดเดียวจะพบกับแปลงที่ดินจริงโครงการแล้ว ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานขายด้วยนะครับ จะเป็นแปลงหัวมุมสวยทีเดียวนะ
โครงการนี้ตั้งอยู่บนทำเลที่เงียบสงบนะคะ เหมาะกับการพักอาศัย แต่อยู่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส รัชโยธิน เมเจอร์ รัชโยธิน แถมยังใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวมากๆด้วยค่ะ
แถมยังเชื่อมต่อการเดินทางได้หลากหลายเส้นทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพหลโยธิน วิภาวดี รัชดาภิเษก ลาดพร้าววังหิน หรือจะไปเส้นประเสริฐมนูกิจ หรือเกษตรนวมินทร์เนี่ยก็อยู่ใกล้มากๆเลยครับ
โครงการชาโต้อินทาวน์รัชโยธิน เป็นคอนโด low rise นะคะ สูง แปด ชั้น สอง อาคาร ตั้งอยู่บนพื้นที่ สอง ไร่กว่าค่ะ มียูนิตพักอาศัย สามร้อยเก้า ยูนิต มาพร้อมที่จอดรถ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ที่นี่จะมาพร้อมกับส่วนกลางที่จัดเต็มมากๆเลยนะครับเมื่อเข้ามาในโครงการชั้น G จะพบกับสวนสวยๆ สไตล์อังกฤษ พร้อมกับ Water Feature สวยงามเลยทีเดียว และบริเวณชั้นนี้เนี่ยยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ระบบเกลือความยาวกว่า ยี่สิบ เมตร ให้ลูกบ้านสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างจริงจังเลยครับ
และบริเวณข้างสระว่ายน้ำจะมี living area นะคะ ที่นั่งริมสระบรรยากาศน่าสดชื่นทีเดียวเลยค่ะ ภายในชั้นหนึ่งจะมีล็อบบี้ เราสามารถใช้พักผ่อนหรือไว้ใช้รับแขกที่มาเยี่ยมเราได้ด้วยนะคะ
ขึ้นมาต่อที่ชั้น แปด กันเลยครับที่ชั้นนี้จะมีส่วนกลางชุดใหญ่อีกชุดเลยนะครับ เริ่มด้วย Active Fitness เอาใจสายรักสุขภาพให้มาออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่บริเวณนี้เลย ออกกำลังกายเสร็จแล้วไปอบตัวต่อที่ซาวน่าแยกชายหญิงที่โครงการจัดไว้ให้ได้ด้วยครับ
และใกล้เคียงกันนี้ยังมีพื้นที่ Co-working Space ให้ลูกบ้านได้นั่งอ่านหนังสือ นั่งทำงาน ที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และยังมี Wi-Fi ให้อีกด้วยนะคะ
รวมถึงมี co-kitchen นะครับ ให้ลูกบ้านมาแสดงฝีไม้ลายมือการทำอาหารได้อย่างเต็มที่เลย เอาไว้ใช้ในการเลี้ยงต้อนรับแขกสังสรรค์กันได้ หรือเอาไว้สังสรรค์กันในหมู่เพื่อนบ้านก็ได้นะครับผม
มาต่อกันที่ชั้น rooftop นะคะ จะมีสวนสวยๆ ให้นั่งรับลมชมวิวกันได้ และทั้งสองอาคารนี้จะมีทางเชื่อมด้วยนะคะ ที่ตกแต่งไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับ ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ
และเดินมานะครับจะต้องเซอร์ไพรส์เลยกับอีกหนึ่งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบ free form ความยาวสูงสุดกว่า ยี่สิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะ พร้อมกับโซนสระเด็กและโซนจากุซซี่ ให้ลูกบ้านสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกาย มานั่งแช่น้ำอย่างจริงจังเลยครับ เรียกได้ว่าที่นี่นะครับมาแบบ double pool มีสระทั้งบนทั้งล่างเลยทีเดียวนะครับ
โครงการชาโต้อินทาวน์รัชโยธิน เป็นโครงการคอนโด low rise ที่ให้ส่วนกลางเยอะมากๆเลยนะคะพี่ปูน
ใช่แล้วครับ ห้องตัวอย่างที่นี่นะครับ จัดไว้ สอง แบบ สอง สไตล์ด้วยกัน จะสวยงามขนาดไหนนั้น ตามเราสองคนไปชมพร้อมกันเลยครับ
มาเลยค่ะ
ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับ คือห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ ยี่สิบหก ตารางเมตรครับ
ห้องนี้จะเป็นแบบหน้ากว้างดูโปร่งโล่งสบายน่าอยู่มากๆเลยนะคะ
มีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนมากเลยนะครับ ทั้งโซน living โซนห้องน้ำห้องนอน และห้องนี้ยังได้โซนครัวปิดติดระเบียงด้วย
แถมยังให้เฟอร์นิเจอร์มาแบบครบ fully furnished สุดๆเลยค่ะ
เริ่มที่โซน living กันเลยนะครับ ห้องนี้นะครับจะมาแบบ fully furnished นะครับผม โครงการจะให้โซฟา โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวีตู้ลอย พร้อมชุดโต๊ะรับประทานอาหารมาครบเลย จากแบรนด์ เอส บี Furniture ด้วยครับ แถมด้วยความเป็นห้องหน้ากว้างนะครับ ระยะดูทีวีเนี่ยเหลือเฟือเลย เราสามารถติดตั้งทีวีจอใหญ่ สี่สิบห้าสิบ นิ้วได้เต็มที่เลยครับ
มาต่อกันที่ห้องนอนดีกว่านะคะ ทางโครงการให้ห้องนอนขนาดใหญ่ พร้อมฐานเตียงขนาด ห้า ฟุต มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งแบบมาตรฐาน และด้านหลังนิชานี้จะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ค่ะ ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบาย น่าอยู่มากๆเลยนะคะ
มาดูที่โซนครัวกันบ้างครับ ครัวห้องนี้นะครับจะเป็นโซนครัวปิดติดระเบียงด้วย ให้ลูกบ้านสามารถทำอาหารได้อย่างจริงจังเลยนะ โดยโครงการครับจะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ท็อปหินสังเคราะห์สีขาว ดูสวยงามสะอาดตามากๆเลย พร้อมกับตู้ลอยที่สามารถเก็บของได้เพียบเลยนะครับ hob hood sink มาครบจากแบรนด์ชอนนะครับ ให้ลูกบ้านสามารถทำอาหารได้อย่างจริงจังเลย และตรงนี้ครับบริเวณโซนครัวกับ living จะถูกกั้นด้วยกระจกบานเลื่อนแบบสามตอน เป็นกรอบอลูมิเนียมสีขาวนะครับทำเป็นสามตอนเนี่ยทำให้เราสามารถเปิดได้กว้างมากขึ้น สามารถเดินเข้าสู่โซนครัวได้อย่างสบายๆเลยครับ
มาต่อกันที่โซนห้องน้ำกันเลยนะคะ ทางโครงการให้กระจกเงาขนาดใหญ่ สาวๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ไว้แต่งหน้าแต่งตัวสวยๆกันนะคะ สำหรับสุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้านี้จากแบรนด์คอตโต้ค่ะ ก๊อกน้ำและ rain shower จากแบรนด์ชอนนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ทางโครงการยังให้กระจกกั้นอาบน้ำไว้เพื่อแยกส่วนเปียกส่วนแห้งอีกด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบห้องขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ นิชาขอแนะนำ One Bedroom ห้องนี้เลยค่ะ มีขนาด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ใช้สำหรับพักอาศัย สองคนได้อย่างสบายสบายเลยค่ะ
นี่แอบไปตัดต้นไม้มาจาก English Garden ของเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ห้องนี้นะครับเมื่อเข้ามานะครับจะพบกับโซนครัวก่อนเลย โดยเราจะได้เป็นโซนครัวปิดด้วย มีกระจกบานสไลด์แบบสามตอนกั้นชัดเจนเลยนะครับ เคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบเลย ให้คุณพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยทำอาหารได้แบบเพลิดเพลินเลยทีเดียวครับ
พี่ปูลองสังเกตที่พื้นสิคะ ทางโครงการเนี่ยปูกระเบื้องไว้ให้เราด้วยนะคะ ในสำหรับโซนครัว ไว้ใช้เช็ดล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะ ฟังก์ชันการใช้งานก็มาครบครันเช่นเคยครับ
ถัดมาจะเป็นโซน living นะคะ และถัดไปจะเป็นโซนห้องนอน คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะว่าทางโครงการเนี่ยมีการกั้นด้วยกระจกบานสไลด์แบบ สาม ตอนนะคะทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยค่ะ
ตรงนี้นะครับแต่ละโซนนะเขากั้นด้วยกระจกบานสไลด์แบบสามตอนนะครับเป็นการเปิดพื้นที่ได้มากกว่าที่เคยจริงๆนะและโซน living นี่น้องนิชาเห็นไหมกว้างมากๆเลยนะครับอลังการสุดๆเลยเราอาจจะสามารถซื้อโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งแบบเอนได้นะครับมานอนนั่งดูหนังได้แบบสบายใจเลยครับผม
ในส่วนของห้องนอนมีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ เมื่อวางเตียงแล้วยังสามารถเดินรอบเตียงได้อย่างสบายๆด้วยค่ะ
ฐานเตียงห้าฟุตนะครับตู้เสื้อผ้าเอาส่งผิดอันตู้เสื้อผ้านะครับโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะตรงนี้โครงการก็เตรียมแบบมาตรฐานมารอไว้ให้แล้วเรียบร้อยเลยครับและสังเกตเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มีขนาดกว้างมากเลยให้เราหมุนแต่งตัวได้แบบสบายๆเลยครับผม
และแน่นอนค่ะ ทางโครงการเตรียมช่องแสงขนาดใหญ่ให้เราเช่นเคย ทำให้ห้องดูกว้างโล่งโปร่งสบาย น่าอยู่มากๆเลยนะคะ
และช่องแสงนี้นะครับก็คือกระจกบานเลื่อนนั่นเองครับเปิดออกไปจะพบกับระเบียงขนาดใหญ่ห้องนี้นะครับระเบียงนี่ใหญ่พิเศษเลยนะครับใหญ่เท่ากับความกว้างของห้องเลยครับผมหาโต๊ะสนามมาวางสักชุดนะครับออกไปนั่งรับลมชมวิวได้แบบสบายๆฟินสุดๆเลยครับโครงการชาโต้อินทาวน์รัชโยธินตั้งอยู่บนทำเลที่เงียบสงบเหมาะกับการพักอาศัยนะครับแต่ก็ยังแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทั้งแหล่งงานแหล่งรวมไลฟ์สไตล์แหล่งช้อปปิ้งแล้วก็แหล่ง hangout สุด cool ด้วยครับ
ให้ลูกบ้านได้ entertain กับส่วนกลางที่จัดเต็มมาพร้อมกับสองสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และยังมีส่วนกลางมากมายหลากหลายกิจกรรมให้เพลิดเพลินกันแบบไม่มีเบื่อด้วยค่ะ
เดินทางสะดวกสบายเชื่อมต่อถนนหลักหลากหลายเส้นทางเลยนะครับและโครงการยังอยู่ใกล้กับ บี ที เอส รัชโยธินด้วยนะครับเราสามารถนั่ง บี ที เอส เส้นนี้ดิ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างย่านสยามสุขุมวิทได้เลยครับผมแถมโครงการยังมี shuttle service คอยรับส่งด้วยนะครับและโครงการยังใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่อย่าง เอส ซี บี Park และ Energy Complex อีกด้วยครับ
ใกล้ห้างอย่างเมเจอร์รัชโยธิน ดิ อเวนิว เซ็นทรัลลาดพร้าว และใกล้สถาบันการศึกษาอย่างม.เกษตร ม.ราชภัฏจันทร์เกษม และม.ศรีปทุมอีกด้วยค่ะ
วันนี้โครงการเปิดให้เข้าเยี่ยมชมสำนักงานขายและห้องตัวอย่างกันแล้วนะครับโดยจะตั้งอยู่บนแปลงที่ดินจริงโครงการเลยท่านใดที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมบนทำเลใจกลางรัชโยธินในทำเลที่เงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนพร้อมส่วนกลางแน่นๆและราคาเบาๆสบายๆกระเป๋าต้องไม่พลาดกับโครงการนี้เลยครับ
แล้วมาพบมนต์เสน่ห์สไตล์อังกฤษกันได้ที่ ชาโต้อินทาวน์ รัชโยธินค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วโอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อติดตามชมที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโดหรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ